ผู้ช่วยตากล้องยังบอกเลยนะว่า ขอแค่ใครได้ลองชิมอันนี้สักครั้งหนึ่งนะ รับรองต้องติดใจกลับมาซื้ออีกแน่นะคะ เพราะว่ามันหนึบไม่เหมือนทั่วไปจริงๆ ถึงขั้นบอกว่าทำขายเถอะ <laughs> คุณจะไม่เคยเห็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดของคนอื่นว่าเขาใส่เลยนะคะ ไม่เคยมีใครบอกคุณแน่นอน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ และวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเกี๊ยวกุ้งต้มค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่กำลังขายดีแล้วก็นิยมกันมากๆเลยนะคะ วันนี้เราจะสอนเคล็ดลับเพื่อนๆหลายอย่างเลยนะคะ เช่น วิธีทำหมูบะช่อที่จะมาห่อตัวกุ้งว่าทำยังไงให้อร่อย แล้วรับประกันเลยนะว่าสูตรนี้อร่อยกว่าทุกสูตรที่เราเคยสอนมาเลยค่ะ ที่สำคัญคือตอนที่จะต้มกุ้งนะคะ จะต้องปรุงน้ำยังไงให้อร่อย ไม่อย่างนั้นต้มไปแล้วกุ้งก็จะจืดชืดไม่อร่อยนะคะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไง แค่กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็เข้าไปดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ อันดับแรกเรามาดูเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเครื่องปรุงเราจะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกัน คือ ส่วนแรกจะเป็นส่วนเกี๊ยวนะครับ ส่วนที่ 2 จะเป็นน้ำซุป และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นน้ำจิ้มครับ ทีนี้เรามาดูส่วนของเกี๊ยวกันก่อนเลยนะครับ กุ้งแชบ๊วยครับ หมูสับครับ ขาดไม่ได้เลยคือแผ่นเกี๊ยว ไข่ไก่ครับ ผงปรุงรสรสหมูแบบไม่เค็มนะครับ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว สามเกลอ
สามเกลอก็จะประกอบไปด้วยรากผักชี กระเทียมแล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ
ผงแอคคอร์ด
ผงแอคคอร์ดจะเป็นผงที่ช่วยอุ้มให้ตัวหมูเนี่ยเข้ากันเกาะกันดีนะคะ แล้วก็ทำให้ไม่แห้งไม่กระด้างค่ะ
แป้งข้าวโพด และตัวสุดท้ายเป็น option เสริมนะครับ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดทำขายแนะนำว่าให้ใส่ครับ ผงชูรส
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ
สำหรับส่วนผสมของเกี๊ยวเราก็ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูส่วนผสมของตัวน้ำซุปกันเลยครับ
หลายๆคนอาจจะงงนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมต้องทำน้ำซุปด้วย เพราะว่าเราจะทำเป็นเกี๊ยวต้มแบบแห้งนะคะ แต่ว่าเคล็ดลับของเราก็คือว่าเราจะไม่ต้มลงในน้ำเปล่า เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเกี๊ยวของเราเนี่ยจืดชืดลงแล้วก็ตัวแผ่นเกี๊ยวก็จะแข็งกระด้างแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ ดังนั้นเราก็เลยจะทำเป็นน้ำซุปเพื่อให้ตัวน้ำซุปซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วก็เนื้อเกี๊ยวนะคะ จะได้ดึงดังหอมหวานอร่อยกว่าเจ้าอื่นๆทั่วๆไปค่ะ
ในส่วนของน้ำซุปนะครับ จะประกอบด้วยซุปก้อนครับ
ซุปก้อนรสหมูนะคะ
กระเทียมดองและน้ำกระเทียมดองนะครับ น้ำตาลกรวด หัวไชเท้าครับ
ซึ่งในส่วนของน้ำกระเทียมดองแล้วก็กระเทียมดองนะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตว่าเราจะใช้เป็นแบบหัวใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็น้ำใสๆนะคะ เราจะไม่ใช้แบบที่เป็นแบบน้ำสีเหลืองๆส้มๆนะ พวกนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยหอมนะคะ จะหวานอย่างเดียวค่ะ
และเดี๋ยวต่อไปเรามาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มกันเลยนะครับ พริกขี้หนูสวนครับ กระเทียมกลีบใหญ่ กระเทียมดองพร้อมน้ำกระเทียมดอง น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ผงปรุงรสรสหมู เกลือ ผงมะนาว น้ำเปล่านะครับ ซึ่ง2ตัวนี้เราจะมาผสมกันนะครับ อัตราส่วนที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ1ต่อ1นะครับ นั่นก็คือผงมะนาว1ช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่า1ช้อนโต๊ะครับ เทรวมกันได้เลย ออกมาได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ เดี๋ยวก็จะได้น้ำมะนาวแบบเข้มข้นเลยนะครับคราวนี้ที่เราใช้น้ำมะนาวแบบผสมนะครับเพราะว่าจะทำให้ความเปรี้ยวคงที่ครับแล้วก็จะสามารถทำให้เราเก็บตัวน้ำจิ้มของเราได้นานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าในน้ำมะนาวแต่ละลูกความเปรี้ยวมันจะไม่เท่ากันแต่ว่าเราใช้มะนาวแบบผงนี้สามารถคุมความเปรี้ยวได้ด้วยนะครับวัตถุดิบตัวต่อไปครับใครจะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับผงชูรสนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีการทำกันได้เลยครับ เราจะมาต้มน้ำซุปกันเลยครับอันดับแรกให้ใส่น้ำ5 ลิตรครับตั้งให้เดือดอย่างนี้เลยนะครับขั้นตอนต่อไปซุปก้อนครับ น้ำตาลกรวด กระเทียมดองพร้อมน้ำกระเทียมดองด้วยนะครับ ตามด้วยหัวไชเท้า เสร็จแล้วเราก็ตั้งต่อไปเรื่อยๆเลยครับให้เดือดเต็มที่เลยนะครับระหว่างที่เรากำลังต้มน้ำซุปอยู่นะครับมาทำการเจียวกระเทียมเจียวกันนะครับปริมาณน้ำมันแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะชอบมากชอบน้อยนะครับรอให้น้ำมันร้อนนะครับ พอน้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วให้เราใส่กระเทียมสับของเราครับ เอาลงไปเจียวได้เลยครับใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะครับ พอได้สีประมาณนี้เราก็ปิดได้เลยครับเพราะว่าในตัวน้ำมันนะครับมันจะมีความร้อนแฝงอยู่นะครับถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงมากกว่านี้เดี๋ยวตัวกระเทียมของเราจะไหม้ได้นะครับนี่เห็นไหมครับสีจะเริ่มเข้มแล้วตอนนี้คือเราปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับพักไว้อย่างนี้ครับ ซึ่งกระเทียมเจียวตัวนี้เราไม่ได้ทิ้งนะครับเราจะสามารถนำมาใช้อย่างอื่นต่อได้ด้วยในคลิปนี้เราก็จะใช้มาโรยหน้าเกี๊ยวได้ด้วยนะครับหรือว่าจะเอาใส่ในตัวน้ำซุปของเราด้วยก็ได้ครับเพิ่มความหอมอีกนิดนึงเนาะต่อไปจะเป็นวิธีการทำเกี๊ยวนะครับอันดับแรกครับให้เราทำการโขลกสามเกลอก่อนนะครับโขลกให้ละเอียดได้เลยนะครับ ก็เราโขลกมาประมาณนี้พอนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมาพบกับผู้ช่วยมือหนึ่งของเราเลยนะครับนั่นก็คือเครื่องปั่น Marvel X 7 in 1 ครับซึ่งสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะครับทั้งบดสับปั่นซอยแล้วก็คั้นน้ำผลไม้อะไรได้หมดเลยนะครับในเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยและที่สำคัญนะครับเครื่องนี้นะครับมีกำลังปั่นที่แรงมากเลยครับทำให้เราสามารถทำหมูบะช่อหรือหมูเด้งอะไรได้ง่ายมากขึ้นด้วยเลยครับ
จริงๆ เพื่อนๆ ก็คงจะได้เห็นที่เชฟแว่นเนี่ยเอาเครื่อง Marvel X7 in 1 เนี่ยมาทำไปหลายเมนูแล้วนะคะ ตั้งแต่พวกสไลด์ผักเพื่อทำสลัดต่างๆนะคะ หรือว่าทำไส้กรอกอีสานอะไรอย่างเงี้ยเนาะและอนาคตเราก็จะเอามาทำได้อีกหลายๆเมนูเลยนะคะ ใครอยากจะมีเครื่องปั่นในรุ่น Professional แบบนี้มาใช้เหมือนเชฟแว่นนะคะ ก็ให้เลื่อนลงไปที่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวเราจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ หรือว่าจะทักไปหาที่แอดมินเพจก็ได้เช่นกันนะคะ เครื่องเดียวจบครบทุกหน้าที่เลยละค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในตัวของหมูบะช่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันดับแรกนะครับให้เราทำการใส่ตัวหมูบดของเราครับใส่ลงไปได้เลยนะครับซึ่งหมูบดที่เราซื้อมาวันนี้ก็คือมันยังไม่ละเอียดเนาะมันจะเป็นก้อนๆเป็นชิ้นๆอยู่นะมันไม่จับตัวเป็นเนื้อเดียวกันนะครับทำให้เราไม่สามารถห่อเข้ากับตัวกุ้งของเราได้ครับต่อไปนะครับตามด้วยสามเกลอที่เราโขลกไว้เมื่อกี้ครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดได้เลยนะครับน้ำตาลทราย ผงปรุงรสรสหมู พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว แป้งข้าวโพด ผงแอคคอร์ด น้ำมันกระเทียมเจียวที่เราทำการเจียวไว้เมื่อกี้นะครับ ให้ติดตัวเศษของกระเทียมเจียวขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตัวของกระเทียมเจียวเนี่ยจะเพิ่มความหอมให้กับหมูเด้งของเราได้มากขึ้นด้วยครับ
คือโดยทั่วไปแล้วบางคนเขาจะใช้เป็นน้ำมันงานะคะ แต่ว่าต้องพูดตามตรงว่าบางคนเนี่ยจะไม่ชอบน้ำมันงานะ เพื่อให้เกี๊ยวของเราสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย เราก็เลยปรับมาเป็นใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ เพราะว่าถูกปากคนไทยมากกว่า แล้วก็ให้ความหอมที่มากกว่าค่ะ
ตามด้วยไข่ไก่ครับ ใส่ลงไปได้เลยนะครับ ใส่เฉพาะข้างในนะ ไม่ต้องใส่ทั้งเปลือกนะ
ใครจะกินเปลือกล่ะคะเชฟ
แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับ จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ผงชูรส
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ
เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเกลี่ยครับ เกลี่ยเครื่องปรุงทุกอย่างลงไปให้มันกระจายเท่าๆกันนะ
ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้เป็นเครื่องปั่นรุ่น Professional นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เครื่องปั่นที่ไม่ใช่รุ่น Professional เครื่องเล็กๆเนี่ย เพื่อนๆจะปั่นทีเดียวเยอะๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ ขอคั่นนิดนึงค่ะ ขอคั่นนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตอนที่เชฟแว่นกดไปนะคะ พอกดปั่นปุ๊บ เครื่องไม่กระเทือนเลยเห็นไหมคะ เพราะว่าเขามีตัวยึดที่อยู่ข้างล่าง นี่เห็นไหมคะ พอยกขึ้นมาดังปุ๊กเลยนะ เพราะว่ามันมีตัวยึดที่ดีมากๆนะคะ ก็ทำให้เราไม่ต้องคอยกดมันไว้นะคะ
เกิดมันละเอียดมากเกินไป มันจะไม่ใช่หมูบะช่อนะ เดี๋ยวมันจะเป็นหมูเด้งแทน เราต้องการแค่เนื้อแค่มาผสมกันแค่นั้นพอนะครับ
มันเนียนแค่ประมาณ 80% พอค่ะ
วิธีเช็คนะครับว่าหมูบะช่อของเราได้รสชาติตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ อันดับแรกครับให้เราทำการตักหมูบะช่อขึ้นมาครับ ประมาณนี้นะ 1 ช้อนชาครับ เสร็จแล้วให้นำส่วนนี้ไปลวกกับน้ำเปล่าหรือน้ำซุปของเราได้เลยครับ หลังจากที่ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาลองชิมหมูบะช่อของเราได้เลยครับ
ตากล้องชิมให้ แต่ฮ้อนหลายๆเด้อ หมูบะช่อนุ่มเด้งมาก
ต่อไปเราก็นำหมูบะช่อของเรานะครับ มาพักใส่อ่างผสมกันได้เลย
เนื้อเหนียวแน่นหนึบเลยนะคะ คือแบบมันมีความเหนียวนะ เพราะว่าเราใส่ทั้งแป้งข้าวโพดแล้วก็ผงแอคคอร์ดนะคะ เดี๋ยวเอาหมูเด้งนะคะ ไปแช่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมง แล้วก็เอามาห่อเกี๊ยวกันค่ะ
ระหว่างที่เรากำลังแช่หมูบะช่อของเราไว้อยู่นะครับ เราก็มาทำน้ำจิ้มกันรอเลย ผู้ช่วยมือหนึ่งของเรา Marvel X นะครับ ใส่กระเทียมครับ พริกขี้หนูครับ น้ำมะนาว
เป็นน้ำมะนาวผงผสมกับน้ำเปล่านะคะ แต่ว่าตัวมะนาวผงก็ทำมาจากมะนาวแท้ๆนะคะ
น้ำปลา เกลือ
เกลือต้องเป็นเกลือสมุทรนะคะ
ผงปรุงรสรสหมูแบบไม่เค็มนะครับ น้ำตาลมะพร้าวครับ ผักชี
รากเนี่ยเราใส่ได้เยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวผักชีเราจะไม่ได้ใส่ไปทั้งต้นนะ เราจะใส่ไปบางส่วนนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเหม็นเขียวเกินไปค่ะ
เลือกกระชอนที่มันอ่อนๆนะครับ แก่ไปเราเด็ดออกนะ ใส่ลงในโถปั่นได้เลยครับ ตามด้วยกระเทียมดองพร้อมน้ำกระเทียมดองครับ สำหรับกระเทียมดองนะครับ เราจะใช้เฉพาะส่วนหัวนะ ส่วนก้านตรงนี้เราไม่เอานะครับ เดี๋ยวเราหั่นทิ้งเนาะ นี่นะครับ จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่โถปั่นได้เลยครับ อย่าลืมใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะครับ อันสุดท้ายครับผงชูรสครับ และก็เคล็ดลับสำคัญของเรานะครับที่จะทำให้ตัวน้ำจิ้มของเรามีความอร่อยมากขึ้นด้วยนั่นก็คือน้ำมันกระเทียมเจียวครับ
คือมันจะช่วยทำให้น้ำเนี่ยข้นแล้วก็นัวมากขึ้นนะคะ
ใส่ลงไปได้เลยนะ
ต้องบอกเลยว่าเป็นสูตรลับของที่บ้านเราเลยนะคะ ปกตินี่ไม่เคยบอกใครเลยนะ เพราะว่าคุณจะไม่เคยเห็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดของคนอื่นว่าเขาใส่น้ำมันเลยนะคะ ไม่เคยมีใครบอกคุณแน่นอน แต่ว่าลองไปทำดูเถอะ รับประกันได้เลยว่ามันข้นนัวมากขึ้นค่ะ
หลังจากใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ทำการปั่นได้เลยครับ แค่เปิดกลิ่นมาก็ยั่วแล้วครับ
กลิ่นหอมฉุยเลย โอ้
นี่คือหน้าตาของน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะครับที่เราทำการปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหน้าตาจะประมาณนี้เลยครับ
ละเอียดมากๆเลยค่ะ
นี่ดูด้านข้างเห็นไหมครับ เนียนกริบ
เราก็จะมาเตรียมตัวกุ้งเพื่อที่จะเอาไปห่อเกี๊ยวนะคะ
ครับผมสำหรับวิธีการเตรียมนะครับก็ให้เราตัดหัวกุ้งออกแล้วก็ทำการปอกเปลือกและขั้นตอนต่อไปให้เราทำการบั้งกุ้งนะครับให้เราบั้งช่วงท้องตรงนี้นะครับเพราะตัวกุ้งจะโค้งๆอย่างนี้นะครับให้เราบั้งช่วงท้องตรงนี้ครับเข้าไปที่เราต้องบั้งเพราะว่าเวลาเราไปต้มหรือเราไปนึ่งเนี่ยครับตัวกุ้งมันจะได้เหยียดตรงและไม่งอครับบั้งเบาๆไปที่ช่วงท้องครับ จะเห็นไหมครับว่ากุ้งจะเหยียดตรงแล้ว และเราก็ทำการบั้งกุ้งไปให้หมดได้เลยครับ
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการห่อเกี๊ยวนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมีเชฟลูกนัดนะคะ เป็นผู้ช่วยเชฟของเชฟแว่นนะคะ จะมาห่อให้เพื่อนๆดูค่ะ เริ่มต้นทำยังไงก่อนคะ
เริ่มต้นนะครับ หยิบเกี๊ยวมา2แผ่นอย่างนี้นะครับ จะมีไข่ขาวครับ ใช้เฉพาะไข่ขาวนะ เอาไข่ขาวมาถูเกี๊ยว1แผ่น ถูอย่างนี้1แผ่น แล้วก็เอาแผ่นที่2ครับ มาประกบตรงท้ายของแผ่นเกี๊ยวนะครับ ประกบไปอย่างนี้
เราใช้เป็นไข่ขาวเพื่อที่ว่าเวลาที่เราเอาไปต้มเนี่ย แผ่นเกี๊ยวมันจะได้ไม่หลุดออกจากกันนะคะ
แล้วก็นำหมูบะช่อมาทาลงบนแผ่นเกี๊ยวเลยครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ อย่าลืมว่าเราจะมีกุ้งของเราด้วยนะ เหลือที่ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาไว้ทาไข่ขาวเพื่อม้วนปิดครับ แล้วก็เอากุ้งของเรามาวางไว้ด้านบนครับ เหลือหางโผล่ๆออกมาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทาไข่ขาวปิดท้ายนะครับ ประมาณนี้ แล้วเราก็ม้วนเลยครับ จากด้านบนลงมานะ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนม้วนนะครับ เอานิ้วโป้งของเราเนี่ยครับ พยายามดันตัวกุ้งของเราไว้ด้วยนะครับ
มันจะได้แน่นๆไม่หลุดง่ายนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
น่ารับประทานมากเลย โอเค เดี๋ยวไปทำที่เหลือให้หมด แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
และนี่ก็คือเกี๊ยวที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนต้มเราต้องเอาไปล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับเพราะว่าน้ำที่เราจะเอาเกี๊ยวไปต้มนี้มันเป็นน้ำซุปนะครับเราไม่อยากให้แป้งที่เกาะในตัวเกี๊ยวของเราตกอยู่ในน้ำซุปนะครับเพราะว่าอย่างนั้นตัวน้ำซุปของเราอาจจะเหนียวได้ครับตัวน้ำซุปของเรานะครับสามารถที่จะแถมให้ลูกค้าไปทานเป็นน้ำซุปได้ด้วยนะครับและอีกอย่างที่เรานำตัวเกี๊ยวมาล้างน้ำก่อนจะทำให้ตัวเกี๊ยวของเราอ่อนนุ่มและไม่กระด้างด้วยครับ วิธีการล้างนะครับให้เราหยิบตัวเกี๊ยวขึ้นมาครับก็ใส่ในชามล้างเลยครับ ไปแช่อย่างนี้ครับ แล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแค่นี้พอนะครับ พอเสร็จแล้วก็ให้เรานำเกี๊ยวของเราครับมาต้มลงในน้ำซุปของเราได้เลย และเทคนิคอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องต้มเกี๊ยวในน้ำซุปที่มันเดือดเกินไปนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตัวเกี๊ยวของเราจะแตกได้ ให้ต้มในน้ำร้อนๆประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดตัวเกี๊ยวของเราลอยขึ้นมาแล้วก็หมายความว่าเกี๊ยวของเราสุกแล้วครับ หลังจากที่เราต้มไปแล้วนะครับ เป็นเวลาประมาณ 6 นาทีนะ ซึ่งก็คือหลังจากที่เราเอาตัวเกี๊ยวลงไปแล้วเกี๊ยวมันลอยเนี้ยเราก็ปล่อยต้มไปอีกประมาณสัก 2-3 นาทีนะครับ ให้เราแน่ใจว่าตัวหมูข้างในกับตัวกุ้งข้างในสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วให้เราตักขึ้นเลยครับ อันนี้คือห้ามคนนะครับ ถ้าเกิดคนเสร็จปุ๊บนี่ตัวเกี๊ยวของเราจะแตกได้นะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้มาใส่ถาดพักไว้ครับ ให้เราโรยด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวของเรานะครับ โรยไปนิดเดียวพอ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวเลี่ยน เสร็จแล้วให้ทำการคลุกเคล้าครับ ให้ตัวเกี๊ยวของเราเคลือบน้ำมันกระเทียมเจียวด้วยนะครับ ซึ่งในการคลุกเกี๊ยวของเรานะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็นไม้พายยางหรือไม้พายซิลิโคนอย่างนี้นะครับ ไม่แนะนำว่าให้ใช้เป็นไม้พายเหล็กหรือว่าเป็นไม้พายที่ทำจากไม้นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นตัวเกี๊ยวของเราจะฉีกขาดได้ และจะไม่สวยและไม่น่ารับประทานนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้
นี่จะให้ดูนะคะ อวบอวบอ้วนๆเลยค่ะ ตัวบึกๆแบบนี้จะต้นทุนเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วงท้ายมาบอกกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอมาชิมให้ดูก่อนค่ะ โอเคค่ะ เราก็ไปตัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะ นี่เห็นไหมคะว่าด้วยเทคนิคที่เราบอกเพื่อนๆว่าพอเราต้มจนกระทั่งเกี๊ยวลอยแล้วอย่าเพิ่งเอาขึ้นมานะคะ ต้มต่อไปอีกสัก 2-3 นาทีก่อนค่ะ เพื่อให้ข้างในเนี่ยมันสุกทั่วถึงดีนะคะ เดี๋ยวจะลองหม่ำแบบที่ยังไม่ราดน้ำจิ้มดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ มาหม่ำไปพร้อมกันเลย 1 2 3จะบอกเพื่อนๆนะว่าไม่เคยกินหมูบะช่อที่ไหนที่มันหนึบๆอย่างเงี้ย คือมันเหนียวแน่นหนึบแล้วก็เนื้อเนียนมาก เพราะว่าเราใช้เครื่องปั่นแบบที่มันมีรอบปั่นสูงมากๆเนาะเชฟเนาะ
ครับผม
มันก็เลยทำให้หมูบะช่อนะคะ มันเนียนมากเลยอะ่ะ คือถ้าเพื่อนๆทำสูตรนี้แล้วทำขายนะบอกเลยว่าแบบอร่อยมากอะ่ะ คือเชฟลูกนัดนะผู้ช่วยตากล้องยังบอกเลยนะว่า ขอแค่ใครได้ลองชิมอันนี้สักครั้งหนึ่งนะ รับรองต้องติดใจกลับมาซื้ออีกแน่นะคะ เพราะว่ามันหนึบไม่เหมือนทั่วไปจริงๆ คือเชฟลูกนัดถึงขั้นบอกว่าทำขายเถอะ <laughs> มันอร่อยจริงๆนะ เดี๋ยวจะลองไปรับประทานคู่กับน้ำจิ้มนะคะ อือหือ เฮ้ยคือแบบเพื่อนๆเคยกินเกี๊ยวลุยสวนในเซเว่นไหมคล้ายๆอย่างนั้นเลย แต่อันเนี้ยรสชาติมันจะแบบจัดกว่าหวานน้อยกว่าหน่อยนึง แต่รสชาติมันจะกลมกล่อมนะ เป็น3รสคือเปรี้ยวเค็มหวานเท่ากันหมดนะคะ แล้วกลิ่นมันหอมมากทำขายเถอะค่ะเชฟแว่นนะเนี่ยคือทุกคนบนโลกใบนี้ควรจะได้กินน่ะมันขนาดนั้นเลยคือไม่ได้อวยคนกันเองนะ แต่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมร้านทั่วไปทำไมเขาไม่ทำขายรสชาตินี้กันน่ะมันดีนะ ไปทำขายเถอะทุกคนอร่อยจริงๆนะคะ แซ่บมากๆค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันดีกว่านะคะ
ก็สำหรับต้นทุนนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกแยกเป็นส่วนๆนะ ต้นทุนเกี๊ยวนะครับ จะอยู่ที่ 210 บาท 22 สตางค์ทำได้ทั้งหมด 21 ตัวนะครับ ก็จะตกตัวละ 10 บาท 45 สตางค์ที่ราคานี้เพราะว่าเราหักหมูส่วนที่เหลือหลังจากที่เราห่อเกี๊ยวกุ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือต้องพูดอย่างนี้นะคะว่าตัวของกุ้งอ่ะมันมี 21 ตัวนะคะ หลังจากที่เราเอาหมูอ่ะมาห่อแล้ว มันยังเหลือหมูอยู่ประมาณ 1 ใน 3 นะคะ ซึ่งเราใช้หมูเนี่ยประมาณ 600 กรัม 1 ใน 3 ก็แสดงว่ามันเหลืออีกประมาณ 200 กรัมเนาะเราเอา 200 กรัมนั้นอ่ะไปทำเป็นเกี๊ยวเป็นลูกๆนะคะ โดยที่ไม่ใส่กุ้งอ่ะได้อีกจำนวนหนึ่งนะคะ แต่ว่าขออนุญาตตัดออกไปไม่รวมกับตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นต้นทุนน้ำจิ้มนะครับ ต้นทุนน้ำจิ้มถ้วยนี้ก็จะอยู่ที่ 36 บาท 17 สตางค์ครับ
เวลาเพื่อนๆทำขายให้เพื่อนๆใช้กล่อง 2 ออน 3 ออนนะ อันนี้กล่องเราหมดเราก็ใส่เป็นกล่องนี้แค่ออนเดียวนะคะ
สำหรับต้นทุนน้ำจิ้มนะครับ ก็ทำได้ทั้งหมด 535 กรัมนะครับ ตักใส่ถ้วย 1 ออนนะครับ ถ้วยละ 20 กรัม ก็จะได้อยู่ที่ถ้วยละ 1 บาท 35 สตางค์
ก็ถ้าเพื่อนๆจะใส่ 2 ออน 3 ออนอะไรก็คูณราคาเข้าไปนะคะ
ต่อไปก็จะเป็นต้นทุนน้ำซุปนะครับ ต้นทุนน้ำซุปจะอยู่ที่ 18 บาท 55 สตางค์ครับ
คือแบบเพิ่มต้นทุนแค่ 18 บาท แต่ว่าได้น้ำเนี่ย 5 ลิตรเลยนะ แล้วน้ำ 5 ลิตรเนี้ยคือรสชาติกลมกล่อมมาก เพื่อนๆสามารถจะตักใส่ถุงแถมให้ลูกค้าก็ได้ หรือว่าเราก็เก็บเอาไว้เพื่อลวกนะคะ ซึ่งมันลวกได้มากกว่า 20 ชิ้นอยู่แล้ว ดังนั้นจริงๆแล้วต้นทุนน่ะมันถูกกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันใช้กับจำนวนเกี๊ยวได้มากกว่านี้เยอะเลยเนาะ แต่เนี่ยคือไม้เด็ดเคล็ดลับของร้านเราเลยนะคะ ก็คือว่าเราจะไม่ได้ลวกเกี๊ยวในน้ำเปล่าเนาะ แต่ว่าเราจะลวกในน้ำซุป ซึ่งจะแยกจากน้ำซุปที่เอาไว้ทานกับก๋วยเตี๋ยวนะ คือที่บ้านเราเคยขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ เราก็เคยทำพวกแบบเป็นเกี๊ยวน้ำอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ทำเกี๊ยวกุ้งนะ ก็เป็นเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวหมูอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ใช้เทคนิคนี้เช่นกันนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เกี๊ยวของร้านเราอร่อยกว่าที่จะไปลวกในน้ำเปล่าเนาะ เพราะว่าน้ำเปล่ามันก็ไม่ได้มีรสชาติอะไร มันก็ทำให้รสชาติของหมูอ่ะมันละลายหายไปกับน้ำด้วย ความหวานมันก็จะน้อยลงนะคะ ดังนั้นทำด้วยวิธีนี้ก็จะดีกว่านั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะก็คือว่าจากที่เมื่อกี้นี้ทานไปเนี่ยรู้สึกได้เลยนะว่าหมูบะช่อที่เอามาทำเกี๊ยวอันเนี้ยมันเหนียวแน่นหนึบมากๆ คือแบบไม่เคยกินอะไรที่แบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ ส่วนหนึ่งก็แน่นอนมาจากสูตรที่เราทำในวันนี้นะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งอ่ะคือต้องขอบคุณเครื่องปั่น Marvel X 7 in 1 จริงๆนะ เพราะว่าเราใช้เขามาหลายเมนูแล้วอ่ะไม่เคยผิดหวังเลยนะคะ โดยเฉพาะประเภทเมนูทำแบบหมูบะช่อไส้กรอกหรืออะไรก็ตามที่แบบปั่นแล้วต้องการให้เนื้อมันเนียนมันหนึบนะอันนี้คือเด็ดจริงๆนะคะ เพราะว่ารอบในการปั่นของเขาเนี่ยสม่ำเสมอ แล้วก็ปั่นแรงนะคะ ตัวเครื่องทนทานมากนี่คือใช้มาเป็นปีแล้วยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ยังไม่มีอะไรคลอกแคลกสักนิดเดียวเลยนะคะ มอเตอร์เขาก็รับประกันให้แบบเต็มที่เลย ใครอยากจะแบบเอาไปใช้งานแบบจริงจังแนะนำจริง ๆ เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาไปทำขายนะคะ ก็สามารถตามไปดาวน์โหลดรูปได้นะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปสวยๆนะคะ เอาไว้ไปโพสต์รับออเดอร์นะ อนุญาตเพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไปดาวน์โหลดรูปจากที่หน้าแฟนเพจได้เลยนะ ขอแค่อย่างเดียวคอมเมนต์บอกเราไว้ใต้คลิปนิดนึงค่ะว่าขอเอารูปไปใช้ เท่านี้ก็ได้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ที่เพจของเชฟแว่นมีคอร์สสอนออนไลน์หลายหลักสูตรเลยนะคะ สามารถนำเอาไปประกอบอาชีพได้จริง ๆ เลยทุกสูตรเลยนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ยี่ห้อเครื่องปรุงนะคะ ให้เข้าไปในกลุ่มเชฟแว่นที่อยู่ใน Facebook Fanpage ได้เลยนะ เราใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างใต้คลิปเรียบร้อยแล้วค่ะ และถ้าเกิดว่าอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟทำขายเถอะอร่อยจริงๆนะ ไม่มีใครทำรสชาติอย่างนี้จริงๆนะ